อายเขา
โคไอจีหน่อยครับ
โอ้ยไม่ใช่คนนั้น
ขอช่องทางหน่อยครับ
ขอช่องนะครับ
ความหวังของหมู่บ้านเลยเก้อ
พร้อม สู้ สู้เด้อสู้เด้อสู้
เอาไปเลยไหม
อ๋อเสียงจักรจันทร์ดังแท้วันนี้แข่งวันที่เท่าไหร่ละที่4แล้วเนาะมือก็มือสุดท้ายแล้วแต่ EP นี้เป็น EP ที่3เพราะว่ามือวันไม่ได้มาไงมาท้าแข่งตะกร้อครับตอนนี้มาท้าแข่งตะกร้อแต่ที่จะเราไปตับ แม่งสีจักรจันทร์เข้ากล้อง คาบจักรจันทร์ มันลอกคราบเลยเป็นบอสตอนสมัยยังน้อยนะไอเล่นนั่นอยู่แล้ว คาบจักรจันทร์แล้วก็เราเอาไปเกาะเจอหุ่น
เหรอดิ้นเหรอ
มันติด
เฮ้ย
มันไหน
มาดูแฟน
แฟนคนเลย
เอา
เขาแข่งจะโมงหมดเลย
นี่เป็นไง
วอร์มกันครับ
โอ้โห ถ่ายไปเลยก็ต้องมาถ่ายคือคนละสาวเอ้ยคอยมีการเอาไปถ่าย
โอไอจีนะครับ
โอ้ยไม่ใช่คนนั้น
ขอช่องทางหน่อยครับ
ขอช่องนะครับ
เริ่มการแข่งขันแล้ววันนี้เจอทีมบ้านกลางครับแข่งรอบนี้รอบค่ายก่อนเข้าชิง
ห่างกันได้ดี ห่างกันหน่อยนึง มันเต้นเลยเนาะ
เร่งความเร็ว
เขามามุกเก่าตามมา
แข่งจบแล้วชนะแล้วรอเข้าชิง ยิงจุดโทษหาทีมชนะแข่งไขว้เพราะแต้มเท่ากัน
ชนะแล้ว เอานอนจะงง
พูดดิ อ่ะพูดดิพูดอะไร
เจอรอบที่
รู้อีกบ้านหนึ่งมันจะแข่งไงมันมี3ทีมไง
เรือกับนาดีหรือเปล่า
จะไปรู้เป็นไงครับ
ทีมนาดีว่า
ยังไม่กดถ่ายกดแล้วครับกดที่อะไรไม่มีเสียง
เล่น กีฬาก็โอเคเราเป็นเรานะ
อ่าน
ก็
กดแล้ว
ต้องขอขอบคุณนะคะในโครงการนี้นะคะท่านนายก
เปียก
องค์การบริหารส่วนตำ
เอาใหม่เด้อน้อง
ท่านนายกเทศบาลตำบลนาหัวบ่อ
ต่อไปเอาให้สุด
เกลือใครครับ
ท่านก็ได้มีโครงการนี้พร้อมนะคะ
โอ้ชิวแล้ว
ทางที่เกิดขึ้นในการแข่งขันกีฬาเราก็นำ
อะไรเตะกับอะไร
ใช้ปีนี้นะคะดูแล้วการแข่งขันกีฬาในปีนี้
กลางกับ มูลเรือครับ
บ้านกลางสีไหน
ก็
สีฟ้าครับ
กำลังจะลุล่วง
เนี่ย
ไปให้สุดไปให้สุดไปให้สุด
เบาแล้วก็
โอ้ยแบงเอ้ยตั้งใจฟาดที่ซื้อ
ผมเพลงตามแล้วดิ
นี่ น่า
ทางมาก็จะ
ความหวังของหมู่บ้านเนี่ยเก้อ ความหวังของหมู่บ้านเด้อความหวังของหมู่บ้าน สายลมสายลม โอ้ยตก
โจ
หันโอ้มีเห็นทำไมเดี๋ยวนี้นะ
รีบไปแล้วรีบ จบแล้วจบแล้วยิงไม่เข้า
ไป
โอ้ย
คนถ่ายว่าท้อแล้วแต่คนตัดท้อกว่า
ล้มแล้วไม่ต้องลุกกินซะก่อน
แน่นอนละแต่มันมีหลุมนี่มันก็ยังยานมันแห้งแล้วมันยานจืดมันบวช
ยาน
นี่ ดูนายอร่อยครับแดง
เข้ากันซิงเนาะเออคันมันมีแดดมันจะคืออยู่
ว่าไงครับ
พร้อมอยู่ว่าวันนี้
พร้อมครับ
กินแล้วครับ พร้อม สู้ สู้เด้อสู้เด้อ หืมยังยี โอ้ตายแล้ว
คอนเทนต์คอนเทนต์ จะพอคอนเทนต์ เอาไปเลยเมีย
ท่านจะ รับส่งนักเรียน
เฮ้ย ได้ลงมา
ไปเรียนอยู่ที่โรงเรียน
ถ่ายตอนเตะอยู่สนามเลย
มหาวิทยาลัยเทคนิคสกลนครถ้าอยากจะขึ้นรถนะคะก็ขึ้นรถป่าขึ้นเลยนะคะเพิ่นมีได้
เร่งความเร็ว
นาหัวบ่อให้เราฟังแล้วนะคะว่านาหัวบ่อของเรามาจากไหนนะคะในลักษณะนี้นะคะก็
เป็นไงบ้างครับ
กับพ่อแม่พี่น้องปองไปเสียลูกเสียหลายอาชีพเด้อมนุษย์จันนะคะธรรมของ แม่ค้าถ้าคุณธรรมจริยธรรมของผู้ปกครองก็คือรักลูกให้เท่ากันนะคะถ้าคุณธรรมของคุณครูก็รักลูกศิษย์ลูกหาให้เท่ากันไม่ใช่ว่านะคะลูกท่านหลานเธอไม่ใช่เราต้องรักลูกศิษย์ลูกหาให้เท่ากันนี่คือคุณธรรมของคุณครูคุณธรรมของผู้ปกครองนะคะแล้วก็คุณธรรมในการทำงานเจ้านายนะคะเจ้านายต้องมีคุณธรรมต่อนะคะ
อยู่ให้ถึงครึ่งหลังนะ
บ้านภูเพชรนะคะเรา
อย่าเพิ่งออกครึ่งแรก
โอ้นอนเรือเลยข้างหลังปอนมาด้วยโอ้สุดยอดภูเพชรไม่เอา
หวานไป
โยนให้นอนเรือนะคะลงสนามในโครงการเด็กเยาวชนต้านยาเสพติดของเทศบาลตำบลหนองหัวบ่อ บ่อนะคะ นะคะตอนนี้นะคะคณะกรรมการผู้ตัดสินนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาโซน 1และโซน 2ด้วยค่ะ
พันสองเราแพ้ชนะก็ยากดอกเอาให้นะให้เป็นขวัญกำลังใจ อ้าวเริ่มขึ้นแล้วบาดนี้ อ้าวแม่ป้าลูกแม่อยู่ซ้ายแม่ ลูกหาแม่ ร้องให้อยู่เต้นอยู่เด้อมาเด้อ ช่วยป้าลูกอะไร เอาเตือที่สามมาได้เราเตือเลย โอ้ยสกัดเอาไปได้อยู่แม่ เห็นออกมาทีหลังเราอยู่ข้างหน้าอยู่อะไรได้ มองไปที่เราว่านั่นก็ได้ เราเพื่อจีสันให้พี่น้องเขานะ พอได้ม้วนได้ลื่นหูไปแน่ เอาแล้วมาถึงกันไปโผล่มาแล้วมาดูตามน้อยดำว่าจะไหน นาหัวบ่อตามคืนให้สองสองกระโดดบอลขึ้นมาได้ประตู สองสองเลย มันก็ยุ่งต่างกันเลยเนาะ เข้าท่าเข้าท่าอยู่คู่นี้ก็ได้สมศักดิ์ศรีดี การลำดับเจ้าภาพเด้อ ธรรมดาเอาเลยก็ การเรามาสกัดลูกนี้ไว้ ไม่ผ่านกลางเราเนี่ยโอ้ยได้เตะมุมฝ่ายหาน
ล็อกมัน
ไปเป็นไรเนาะ
เอาแล้วตัวโหดมาแล้ว
ไปแล้ว
คนไก่ใช้ไปใช้มาเขาเห็นก็ ตำบลนี้ได้การเนาะเฮ้ย คนพกันว่าเว้นปากกัดเด้อ อันนั้นก็ย่าเฮ็ดยังอายคน เขามีการศึกษาแล้ว อย่าไปคิดอย่างอื่น โย่โย่หัวให้ ตอนนี้ ออกไปก่อน ทางได้ทุ่มขึ้นมา
เปิดยังไงไป